สวัสดีค่ะ วันนี้สอสิริมานำเสนอมือถือมือสองนะคะ ตัวนี้เป็น Oppo Reno สิบสอง ห้า จี นะคะ มาดูสภาพกันค่ะ สวยๆเลยค่ะตัวนี้ ไม่มีรอยค่ะ ตัวนี้เครื่องออกปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ออกเดือนมิถุนาค่ะ ประกันก็ยังเหลือนะคะ ถึงปีหน้านะคะ ถึงกลางปีหน้านะคะ ตัวนี้ ดูกล้องค่ะ มีกล้องสามตัว เซลฟี่สวยมากค่ะตัวนี้ มาดูสเปคข้างในกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ แรม สิบสอง นะคะ ตัวนี้ เป็น Android สิบสี่ นะคะ ตัวนี้สแกนใบหน้าแล้วก็นิ้วมือได้นะคะมาดูเสียงจาก YouTube นะคะ เครื่องไวลื่นมือมากค่ะตัวนี้
สิทธิพิเศษลูกค้าใหม่ เก็บโค้ดสุดพิเศษ
เสียงดังมากๆเลยค่ะตัวนี้
แล้วช็อปครั้งแรก
บอสหยุดเถอะ
ไอโฟนพวกนี้ราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทำไมไม่มีใครอยากได้ล่ะ
คนไม่เชื่อหรอกราคา
เหลือใจแห้งถึกแย่งเอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลาย
ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาหน้าเพจได้นะคะ สอสิริละเอียดจะส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ